ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงอย่างมากในโลกยานยนต์โลก สองพันยี่สิบห้า Xiaomi วาย ยู เจ็ด Sedan ใช่แล้วครับ Xiaomi แบรนด์เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันจากสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อัจฉริยะ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว และรุ่น วาย ยู เจ็ด Sedan คันนี้ก็คือผลงานที่น่าทึ่งของพวกเขา นี่คือก้าวแรกของ Xiaomi ในวงการ อี วี ที่เต็มไปด้วยดีไซน์อันชาญฉลาด ล้ำยุคและเทคโนโลยีสุดล้ำเพื่อแข่งกับแบรนด์ระดับโลกอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ภายนอก Xiaomi วาย ยู เจ็ด มาในสไตล์มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต ดุดันด้านหน้ามาพร้อมแถบไฟเลดเต็มความกว้างเพิ่มความล้ำสมัยและทันสมัยอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายบนตัวรถถูกออกแบบมาให้ลู่ลม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนและช่วยลดแรงต้านอากาศ ซึ่งสำคัญมากกับรถยนต์ไฟฟ้าประตูไร้กรอบมือจับประตูแบบฝังเรียบและหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ ช่วยให้ภาพรวมของรถดูสะอาดตาและล้ำอนาคต ด้านท้ายของ วาย ยู เจ็ด ก็มาพร้อมดีไซน์ล้ำไม่แพ้ด้านหน้า ด้วยไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวกันชนท้ายเรียบเนียนพร้อมสปอยเลอร์ในตัวเสริมความสปอร์ตและทันสมัยล้อแม็กทรงแอโรไดนามิกช่วยลดแรงปะทะของลมและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความล้ำอนาคตยิ่งชัดเจนขึ้นห้องโดยสารถูกออกแบบให้สะอาดตา เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ครอบคลุมเกือบทั้งแผงแดชบอร์ด ควบคู่กับจอดิจิทัลความละเอียดสูงสำหรับผู้ขับขี่ Xiaomi ยังได้ติดตั้งระบบ HyperOS ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์สมาร์ทภายในบ้าน สมาร์ทโฟน และรถเข้าด้วยกันแบบไร้รอยต่อผู้ใช้สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้จากภายในรถ หรือสั่งงานด้วยเสียงเพื่อควบคุมระบบปรับอากาศหรือระบบนำทาง วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราและใส่ใจสิ่งแวดล้อม พื้นผิวแบบ soft touch หนังวีแกนและไฟสร้างบรรยากาศที่เปลี่ยนสีได้ เบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศอุ่นและนวดซึ่งหาได้ยากในรถระดับราคานี้เบาะหลังเองก็กว้างขวางพร้อมจอควบคุมกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Xiaomi ต้องการยกระดับประสบการณ์ความหรูหราในรถ อี วี และพวกเขาก็ทำได้จริง ในด้านสมรรถนะ Xiaomi วาย ยู เจ็ด ไม่ได้มาเล่นๆด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมอเตอร์คู่ ให้แรงบิดทันทีและอัตราเร่งที่น่าประทับใจ รุ่นท็อปสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่ วินาทีเทียบชั้นรถสปอร์ต อี วี ชั้นนำอย่าง Tesla หรือ บี วาย ดี เลยทีเดียวใช้โครงสร้างระบบไฟ แปดร้อย วี รองรับการชาร์จความเร็วสูงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ยี่สิบ นาทีเมื่อใช้เครื่องชาร์จที่รองรับ ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ด้วยความร่วมมือกับ ซี เอ ที แอล ที่พัฒนาแบตเตอรี่ความหนาแน่นสูง การขับขี่ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันด้วยระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ โหมดการขับขี่อัจฉริยะและห้องโดยสารที่เงียบแม้ใช้ความเร็วสูงบนทางด่วน Xiaomi ยังติดตั้งระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับ สาม ผ่านระบบ Pilot Pro ที่พัฒนาเองใช้กล้องความละเอียดสูง LiDAR และการประมวลผลด้วย เอ ไอ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบาย มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Xiaomi ตั้งราคาของ วาย ยู เจ็ด ไว้อย่างน่าดึงดูดรุ่นเริ่มต้นเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หยวนหรือราวๆ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ถือเป็นหนึ่งในรถ อี วี ระยะไกลที่ราคาย่อมเยาที่สุดในตลาด รุ่นท็อปพร้อมฟีเจอร์ครบครันอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หยวนหรือราวๆ สี่หมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีหรือความหรูหรา และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ สองพันยี่สิบห้า Xiaomi วาย ยู เจ็ด Sedan จากภายนอกสุดล้ำห้องโดยสารที่ชาญฉลาดสมรรถนะระดับพรีเมียมและราคาที่เข้าถึงได้ Xiaomi แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมจะเป็นผู้เล่นตัวจริงในวงการ อี วี อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดว่า วาย ยู เจ็ด จะสู้กับ Tesla หรือ บี วาย ดี ได้หรือไม่ กดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆได้ที่นี่ที่เดียว MPV Auto Garage